書店全人の加護のあらんことを。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Destiny Child นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันถึงกิจกรรมในเดือนธันวาคมนี้นะฮะที่ทีมงานจัดให้เราแบบ ยาวๆนะส่งท้ายปี 2021 นะครับแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะครับในปี 2022 เลยนะเรียกว่ายาวขนาด 5 สัปดาห์นะครับกับ2 World Boss นะครับมีบอส2ตัวนะพ่วงด้วย Narrative Dungeon นะครับอีก1อีเวนต์นะ เรียกว่าไม่ต้องให้พักกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันด้วยว่าจะต้องเตรียมตัวรอ2 World Boss นี้ยังไงด้วยนะ สำหรับตัวอีเวนต์นะครับ ที่จะเข้ามาหลังจากจบ Ragnar Break นะในซีซั่นที่ 12 นะครับ คือทางทีมงานประกาศออกมาว่าเป็นบอสธาตุแสงนะแต่ว่าไม่บอกด้วยว่าสายไหนนะแล้วก็ใช้ชื่อว่า World Boss ของซูนาหรือซูนะ ไปหาข้อมูลนะทั้งเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับรายชื่อตัวละครต่างๆนะ ไม่มีนะครับ ในมูดก็เลยคุยกันว่า น่าจะใช่ ตัวละครตัวนี้นะครับก็คือเป็น World Boss ของเซนกะนะในเซิร์ฟญี่ปุ่นชื่อว่าเซนกะ ไม่แน่ใจว่าจะถูกเปลี่ยนชื่อไหม จะใช่เซนกะหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นบอสเซนกะจริงๆนะครับคือเป็นแท้งธาตุแสงเนี่ยนะ ตัวที่ จะเข้ามานะครับใน World Boss ของเซนกะเนี่ยก็จะเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับสายปีกที่ชื่อว่า นาตะ ผมไม่แน่ใจว่าจะออกเสียงอย่างนี้ถูกหรือเปล่านะมาถึงเซิร์ฟก็ว่าจะเปลี่ยนชื่ออีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเซนกะจริงก็จะเป็นตัวนี้นะที่เข้ามา เป็นทั้งบูชายด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ เอามาแก้ทางนะครับบอสเซนกะด้วยนะอันนี้ข้อมูลยังไม่ 100% นะครับย้ำก่อนนะว่ายังไม่ 100% แต่ว่าถ้าใช่จริงๆนะครับ ปีกตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญ ถ้าถามว่าปีกตัวนี้ให้นึกถึงใครนะครับปีกตัวนี้ให้นึกถึงชุดว่ายน้ำดาบิเลยนะ skill ของเขาจะแจกดาบ2คมนะครับให้พันธมิตรธาตุมืด5ตัว แต่ถ้าเกิดใส่ Heat Ignition เข้าไปนะครับจะเป็น5ตัวโดยเล็งไปที่พลังโจมตีสูงสุดก่อน <laughs> คอนเซปต์เดียวกับ ชุดว่ายน้ำดาบิเลยนะครับก็คืออย่างที่บอกนะว่าตัว หลังจากตัวละครหลังจากนี้นะครับจะเป็นการเหมือนแบบ ล้อ skill นะครับของ ในแต่ละธาตุนะครับให้มันมีความเหมือนกันแล้วนะ ถ้าเป็นเซนกะจริงๆนะครับก็จะเป็นตัวนาตะที่เข้ามานะ ในครั้งนี้นะครับนะ เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวยังไงนะกับการที่จะต้องเจอ World Boss เซนกะนะครับเดี๋ยว หลังจากเราอัปเดตอีเวนต์ในเดือนธันวาคมแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะ สำหรับหลังจากบอส World Boss ผมเอาชื่อตามที่ทีมงานบอกแล้วกัน World Boss ของซูนาจบนะครับ World Boss ของซูนาจะจบใน วันที่ 23 ธันวานะ เรียกว่าจะเข้าคริสต์มาสแล้วนะครับ หลังจาก 23 ธันวานะฮะ ก็จะเป็น Narrative Dungeon เลย โดยชื่อตอนว่า A Christmas Blessing นะ ตรงนี้จะมีชายธาตุไม้โผล่มาให้นะครับ ซึ่งไม่บอกด้วยว่าเป็นใครนะครับ สายอะไรก็ไม่บอกนะครับ นะ แล้วก็พ่วงด้วย อีเวนต์ World Boss นะครับ ใช้ชื่อว่านิโคนะครับ เป็นบอสธาตุน้ำนะฮะ ซึ่งก็ไปหาดูนะครับนิโคนะ เท่าที่มีนะครับ ยังไม่มีนิโคในเวอร์ชั่นของธาตุน้ำเลยนะ ที่มีในตอนนี้ เพราะนั้น สิ่งที่คาดเดาก็คือในอีเวนต์ของช่วงคริสต์มาสนะครับ จะยาวไปจนถึงข้ามปีใหม่เลยนะ ไปจนถึงวันที่ 13 มกราเลยนะครับ อันนี้คือ 3 สัปดาห์ยาวๆเลยนะ น่าจะเป็นตัวใหม่ครับ คือโดยปกติแล้ว ในช่วงของช่วงท้ายปีจนถึงประมาณต้นปีมกราเนี่ย เซิร์ฟ global นะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่ที่ออกมาพร้อมกับเซิร์ฟญี่ปุ่น หรือบางครั้งก็คือออกมาพร้อมกับเซิร์ฟเกาหลีด้วยเลยนะครับนะโดยที่ผ่านมาจะเป็นธีมของ Planet Party นะครับก็คือ เหล่าน้องๆไอดอลนะครับ Planet Party ทั้ง 5 นะ Neptune Saturn นะครับวีนัสอะไรพวกนี้นะครับมาแต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ยดูจากไทม์ไลน์แล้วจะไม่ใช่ Planet Party แล้วนะครับ ก็เลยบอกไม่ได้เลยนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรหน้าตาเป็นยังไง และใครจะมาเป็น booster ด้วยนะ อันนี้ คือไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราพอจะมีแนวทางในการเตรียมตัวนะครับ ที่เรียกว่าไม่ว่าจะเจอ World Boss แบบไหน เราต้องเตรียมตัวแบบนี้แน่ๆ นะครับ ก็เลยยังไม่สามารถฟันธงได้ 100%คือพยายามหาข้อมูลแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีนะครับ ยังไม่มีประกาศออกมานะ แต่ว่า เรารู้กันแค่นี้แหละว่าจะเป็น World Boss ธาตุอะไรนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะคำแนะนำตอนนี้เลยนะครับ เบื้องต้นโดยเฉพาะสำหรับสายฟาร์มนะครับ ใน Ragna Break ซีซั่น22 นี้นะถ้าเปิดได้ตัวละครเทเลซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้ฟาร์มคริสตัล ตั้งแต่ตอนนี้เลย นะ คือ เราไม่รู้เลยนะครับว่า World Boss ทั้งสองเนี่ยบอสจะเป็นใครนะ ถึงแม้ว่าจะคาดการณ์ว่าข้างหน้าซูนาจะคือเซนกะ แต่ก็ไม่กล้าการันตี 100%แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจริงๆเนี่ย ตัวนาตะก็ควรมีไว้ 1 ตัวนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ ในการแจกดาบสองคมนะ แล้วก็ทีนี้ในตัวละครของฝั่งทางด้าน World Boss ที่ 2 นะครับ ก็ไม่รู้อีกว่าจะเป็นใคร แต่ก็แนะนำว่าควรจะมีเปิดเก็บเอาไว้ นะ โดยปกตินะครับ ตัวละครที่เข้ามาในช่วงปลายปี ส่วนใหญ่มักจะทำไว้สำหรับสะสม คือ skill จะไม่ค่อยเข้มมาก แล้วก็อาจจะพอเอาไว้ใช้ในอีเวนต์ได้บ้างบางอีเวนต์นะ แต่ว่าจะไม่ใช่ตัวละครแบบ ไว้ใช้ประจำหรือว่าใช้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่าก็ควรจะมีติดไว้นะ คิดว่าต้องมีตัวละครมาแก้ทางอะไรกันกับ World Boss นะครับ แล้วก็ผมไม่คิดว่า World Boss จะโหดมากนักสำหรับในช่วงปลายปีนะ เพราะไม่ใช่แลกนาเบก ถ้าเป็นแลกนาเบกก็คงโหดจัดไปเลยนะ แต่ว่าแลกนาเบกโหดจัดมาแล้ว <laughs> คือเจอมิเรียมแล้วน่าจะเพียงพอแล้วนะ ฮะ เพราะนั้นคืออย่างแรกนะที่ต้องเตรียมตัวก็คือฟาร์มคริสตัลกันไว้เลยนะครับ ฟาร์มไว้เลยนะครับ ฟาร์มไว้เลย แล้วก็ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะต้องเตรียมชาย ใครไว้บ้างนะครับนะ อันนี้คือจะเป็นชายที่ ไม่ว่า World Boss จะเป็นใคร ไม่ว่าบอสจะเป็นธาตุอะไร ยังไงก็ต้องมีตัวละครเหล่านี้ใส่ทีมนะครับ เรียกว่าต้องใช้แน่ๆ ไม่มีพลาดชัวร์ๆนะครับ นะเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวแรกคือ Mercury นะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะฮะถ้ามี Mercury นะ ถ้าพอจะใส่ หิน Ignition ทำดาวแดงได้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ทำไว้นะ เป็นตัว ละครสาย debuff ที่จะใช้ทุก World Boss ต่อจากนี้นะ เราก็บอกเลยว่าตลอดในปี 2022 นี้นะครับ จะไม่มีตัวไหนมาแทนที่ skill เธอได้ เพราะนั้นปั้นไว้ใช้ได้ยาวๆนะ ผมคิดว่าอาจจะยาวไปต่อจนถึงปี 2024 <laughs> เวอร์ไหม อีก 2-3 ปี <laughs> น่าจะยาวๆเลยนะสำหรับตัว Mercury นะครับ เพราะว่า skill ค่อนข้างเฉพาะและพิเศษมากๆนะครับ เรียกว่าไม่มีใครมาแทนแหละ นะสำหรับ Mercury นะฮะ แล้วก็ แบตเตอรี่ไม้ยังคงได้ใช้อยู่อย่างแน่นอนนะครับใน World Boss นะ ชัวร์ๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีนาทาลิสมาแล้วก็ตามนะ แต่ว่า skill ของนาทาลิสใช้กับ World Boss ได้น้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ไม้นะ ครับ นาวีไม้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น skill ที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นกันนะครับ เพราะนั้นคือปั้นไว้ใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ Werewolf ธาตุแสงนะครับ อันนี้ skill ของเธอไม่มีใครแทนที่แน่นอนนะครับ เป็น skill เฉพาะพิเศษเช่นกันนะครับ เป็นตัวละครที่ใช้มายาวนานมากนะ ตั้งแต่ปี 2019 เห็นจะได้นะครับ เราใช้กันยาวจนมานี่ 2021 แล้วนะ แล้วก็ยังคงได้ใช้ต่อกันไปยาวๆ ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปเรื่อยๆนะ ฮะ อันนี้นะ 4 ตัวนี้คิดว่าแน่นอนแน่ๆ ทีนี้ สำหรับบอสนะครับ ถ้าเป็นเซนกะนะ ถ้าเป็นเซนกะมาจริงๆนะ บอสธาตุแสงเนี่ย เซนกะจะมี debuff ช็อคครับ ก็คือ ไฟช็อตเหมือนของจูโน่นี่แหละนะครับ แล้วตัวนาตะที่เป็นปีกธาตุมืดเนี่ยมี skill ในการแก้ทาง skill ช็อตนะครับ แต่ทีนี้ตัวจูโน่มีประเด็นว่าไม่แน่ใจว่าถ้าบอสมี skill ช็อคแล้ว skill ของจูโน่จะโดนแบนหรือเปล่า คือจะโดนสั่งห้ามใช้ไหม อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าไม่ชัวร์ที่จะปั้นจูโน่นะครับ ให้เน้นที่ 4 ตัวนี้ก่อนเลย debuff นะครับ 4 ตัวนี้ยังไงก็วางนะ นี่ฮะ4ตัวนี้ยังไงก็วางแน่นอนนะครับ จูโน่จะพักไว้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวไปดูบอสกันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจว่า ใช้ได้หรือไม่ได้จะปั้นหรือไม่ปั้นนะครับ แต่ว่า 4 ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ปั้นรอนะ คือคำถามว่าปั้นรอในความหมายของ iNot Game Guide คืออะไรนะครับ คือไม่ต้องทำดาวแดงอย่างนี้ก็ได้นะ เอาแค่ว่า เลเวล60 ก่อนนะครับ 6 ดาวเลเวล60 ก่อนเป็นพื้นฐานนะปลุกพลังต้องเต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็ skill นะ ถ้าบวกมาเยอะๆ สมมุติว่าเปิดตัวละครมีตัวละครซ้ำได้บวกมาอย่างเงี้ย บวกเท่าไหร่ก็บวกไปนะครับ แต่ว่า skill เนี่ย ขอเป็นประมาณ rank 3เลเวล5เป็นพื้นฐาน นะ ถ้าโอนิกมีพอจะดันขึ้นได้อีกนะก็ให้ดันขึ้นทีละ step นะครับ เป็น rank 3เลเวล10นะ หรือไม่ก็ไปโผล่ที่ rank 4เลเวล5อะไรประมาณนี้นะครับ เอาให้อยู่ในแถวโซนนี้ rank 4เลเวล5 rank 3เลเวล5ประมาณนี้นะครับ นี่คือการเตรียมตัวพื้นฐานนะ ประมาณนี้นะครับ ปีกนะครับ ถ้าเกิดเป็นบอสเซนกะมาใน World Boss ของธาตุแสงนะ ไปส่องมานะครับว่าตัว booster ที่จะได้ยืนคู่กับนาตะนะ นั่นก็คือลูแปงนะครับ ลูแปงนี่คือยังไงต้องใส่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าบอสจะเป็นใคร นะ ไม่ว่าบอสจะธาตุอะไรก็ตามนะ ขอให้เป็น World Boss นะครับ ยังไงลูแปงต้องได้ลง ชัวร์ๆนะครับ เพราะนั้นคือปั้นไปเลยยาวๆนะครับ แล้วก็ ในปี 2022 นะ ไม่มีทางมีใครมาแทนที่ลูแปงแน่นอนนะครับ <laughs> ยาวๆ ลูแปงนี่บอกเลยว่ายาวนะ อาจจะยาวนู่นเลย 2024อะไรเงี้ยขี้โม้จริง นะ ยาวไปนะครับ ลูแปงยาวไป นะ สิทธิแสงนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ลง World Boss ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าแจก buff พลังโจมตีนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ การปั้นพื้นฐานนะ ขอให้ปั้นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เป็น rank 4เลเวล5ประมาณนี้ skill นะ ถ้าดันขึ้นเพิ่มได้ก็ดันนะครับ ถ้าดันขึ้นเพิ่มได้ก็ดัน นะประมาณนี้สิทธิแสงคู่นี้นะ ส่วนเซเมเล่นะครับ เซเมเล่แสง ตัวนี้เนี่ยสำหรับ บอสธาตุแสงนะ เซเมเล่แสงต้องใส่นะครับ เพราะว่า เขาจะเอามาใช้ตัวนี้นะครับ ปีกแต่นะ ตัวนี้จะสามารถใช้แทนโมนาแสงได้นะครับนะ แล้วก็ยังมี buff Final Bolt ของแท็บ skill นะ ให้พันธมิตรอีก 2 คนนะครับ ซึ่ง ถ้าใช้ธาตุมืดสายแท็บนะครับ ตัวนี้จะได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะฮะ เซมิเล่แสงเอาปีกแต่ไปใช้นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ตัวที่ต้องปั้นรอเลยคือนิวบี้โมนานะครับ รวมถึงในบอสนะครับ World Boss ตัวที่ 2 คือนิโคธาตุน้ำยังไงก็ต้องใส่ มือใหม่โมนาครับตัวนี้ เพราะว่าจะเป็นตัวธาตุไม้ที่แจกปีกนะครับ ปีกแต่ให้กับพันธมิตรนะ แล้วก็เล่นเกจ skill ให้ด้วยนะครับ อันนี้คือยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับ นะเป็นเหล่าปีกเทพที่ต้องลงสนามแน่นอนนะครับนิวบี้โมนานะ นี่คือเก็งข้อสอบกันล่วงหน้านะ โดยที่ ไม่ว่าจะเป็นบอสแบบไหนนะครับ ตัวละครเหล่านี้ต้องได้ใส่แน่นอนนะ ประมาณนี้นะฮะ นี่คือปีกนะครับ นี่คือปีกที่ต้องเตรียมตัวก่อนเลยนะ สำหรับ Attacker นะครับ อันนี้ จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าตัวควรจะดู skill ของบอสก่อน แล้วก็ดูตัวบอสด้วยนะครับ ว่าบอสเป็นใครมี skill ยังไงนะครับ แต่ว่า ในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นถ้าเป็นบอสธาตุแสงนะ Attacker ที่ค่อนข้างจะเหมาะนะครับ ค่อนข้างจะเหมาะที่สุด สำหรับธาตุมืดนะ ก็คือมีคู่บะนะครับ อันนี้เป็น skin นะ skin เดี๋ยวเอา ร่างเขาเดี๋ยวจะจำไม่ได้นะ นี่นะเจ๊เขานะ เจ๊คุบะนะครับ นี่คือเป็น Attacker ตัวหนึ่งที่เหมาะลง World Boss สำหรับบอสธาตุแสงมากๆนะครับ เพราะว่าเธอมาเพื่อ World Boss ธาตุมืดอยู่แล้วนะ และใครปั้นไว้ 12 ดาวก็จัดได้เลยนะครับ ออฟโฟอิทเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดทำดาวแดงจนครบนะครับ จะสามารถตีได้ 6 ครั้งนะ อันนี้คือใครที่ทำดาวแดงไว้นะครับ ก็จัดออฟโฟอิทลงไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด ดาวแดงยังไม่ครบแบบนี้ลงได้ไหมก็ลงได้ <laughs> เพราะว่าต้องลงนะ เพราะว่า Attacker ธาตุมืด Attacker ธาตุมืดมี choice ให้เลือกจริงๆมีเยอะนะ Attacker ธาตุมืดนะครับ มีเยอะหลายตัวนะ แต่ว่าตัวที่ ค่อนข้างดีๆ และเฉียบๆเนี่ยมีอยู่ไม่มากนะครับ มีอยู่ไม่มาก แต่จริงๆตัวเลือกเขาเยอะนะ Attacker ธาตุมืดนะ ก็เล็งไว้อยู่ที่ 2 ตัวครับ ถ้ายังไม่แน่ใจอยากดู skill บอสก่อน Attacker พักครับ ยังไม่ต้องปั้น ไปปั้น debuff กับปั้น ตัว ปีก่อนนะครับ ปั้นตัวปีก่อนนะ ส่วน ตอนเจอบอสนิโคนะครับ อันนี้จริงๆ คืออยากจะแนะนำท่านผู้ชมว่า ให้ดู skill บอสก่อน เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่านิโคธาตุน้ำเนี่ยมา skill แบบไหนยังไงนะครับ แต่ว่า สำหรับ Attacker ธาตุไม้จริงๆ ก็มีอยู่หลายคนนะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ แต่ว่าอันนี้ที่เลือกเดฟนิตขึ้นมาให้ก็คือถ้าเกิดใครปั้น 12 ดาวไว้นะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้เลย หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้ปั้นนะ มีเดฟนิตอยู่ก็เตรียมปั้นเดฟนิตไว้หน่อยก็ได้นะครับ เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีใน World Boss นะฮะ ทีนี้ตัวที่ควรจะต้อง มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นใครไม่ได้เลยนะฮะ healer นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ปั้นมาอัดนะครับ มาอัดแสง แนะนำว่าปั้นไว้นะครับ จับบวก skill ไว้นะครับ เอาแค่นี้แหละ 6 ดาวเลเวล60 พอนะครับ skill ก็ดันได้ถึง3 rank 3เลเวล5ก็ดันนะครับ ถึง4เลเวล5ได้ก็ดันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือพยายามปั้นหลาย ๆ ตัวนะครับ เวลาเตรียมตัวจะลง World Boss เนี่ย ค่อย ๆ ขยับ up rank skill กันไปเรื่อย ๆ นะครับ ได้ถึง rank 3เลเวล5ก็ให้ทุกตัวเป็น rank 3เลเวล5กันก่อน แล้วก็ค่อย ๆ ขยับไปที่ rank 4เลเวล5นะ ประมาณนี้นะครับ คือ healer เนี่ยผมแนะนำไว้ตัวเดียวก็คือมาอัดนะ ตัวอื่นไม่ต้องก็ได้นะครับ อันนี้คือเอาไว้กันทีมนะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็ต้องใส่ healer ไว้อยู่แล้ว นอกจากบอสจะแบบตีเบา ซึ่งพอบอกว่าเป็นเซนกะนะ เป็นแท้งเนี่ยอาจจะตีเบา แต่ว่าไม่รู้ชุด skill เขาจะทำให้เราแบบว่าลด HP เยอะหรือเปล่านะก็เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ แต่คิดว่าถ้านิโคธาตุน้ำมา ก็อาจจะตีแรงก็ได้นะครับ เพราะนั้นก็เตรียมตัวไว้นะ debuff และปีกทั้งหมดที่คุยมานี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปีกที่จะลงในอีเวนต์นะ เพราะนั้นคือแนะนำว่าปั้นได้นะครับ ปั้นได้โดยที่จะไม่เสียดายของนะครับ แน่นอนนะ พวกนี้นะครับ เป็นอะไรที่จำเป็นนะสำหรับ World Boss นะครับนะฮะก็อันนี้คือคาดการไว้ให้เลยนะ ตัวที่แนะนำว่าให้เตรียมตัวลง World Boss 2 World Boss เนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมีโอกาสได้ใช้งานในทุกๆ World Boss นะนี้ผมมองข้ามช็อตไปให้จนถึงปี 2022 เลยนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรมาแทนที่ไหม ถ้าปั้นแล้วมีตัวอื่นมาแทนจนเลิกใช้หรือเปล่านะครับ คือถ้าเกิดตัวไหนที่มีโอกาสเป็นอย่างนั้นแล้วผมไม่แน่ใจผมก็จะไม่เอามาคุยในคลิปนี้นะ <laughs> เพราะว่าเข้าใจครับว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นเนี่ยทรัพยากรในเกมเนี่ยมันหาค่อนข้างยากในการปั้นตัวแล้วก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะ เพราะนั้นก็จะเลือกมาให้เฉพาะตัวที่แบบแน่ๆต้องลงแน่ๆควรปั้นไว้ใช้ยาวๆนะครับ แน่นอนนะพวกนี้นะ นี่ก็คือเรามาเตรียมตัวกันก่อนนะฮะยังไม่รู้จริงๆว่าตัวละครจะเป็นใครกันแน่นะครับ แต่นี่คือคาดการณ์แล้วก็เก็งข้อสอบกันก่อนล่วงหน้าเลยนะ จะได้เตรียมตัวทันนะครับนะระหว่างที่เราตีบอสมิเลียมไปเราก็เตรียมตัวนะครับ เก็บสะสมทรัพยากรที่เกมให้นะ มีทั้งโอนิกมีทั้งทองนะครับ ลองค่อยๆขยับปั้นตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นนะ ย้ำนะครับว่าเอาแบบ ปานกลางปานกลาง skill rank อยู่ที่ rank 3 level 5แล้วย้ายตัวนะครับ skill อยู่ที่ rank 3 level 5แล้วย้ายตัวก่อนนะครับอย่าเพิ่งดันสูงนะครับ ให้พอใช้งานได้ ทุกๆตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยทยอยมาดันทีหลังนะ โอเคนะครับ อันนี้สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะ มาแชร์กันได้นะครับ มาทิ้งข้อความไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปทิ้งไว้ใน Facebook Fanpage iNot Game Guide ก็ได้ มาแชทคุยกันก็ได้นะครับ ใน Facebook Fanpage นะ iNot Game Guide นะครับ หรือว่าอยากขอคำแนะนำในเรื่องของการปั้นตัวนะครับ ก็สามารถนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ก็ได้นะครับนะหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์นะครับใต้คลิปก็ได้นะ เดี๋ยวไปตอบให้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับคลิปนะครับนะ อีเวนต์ในเดือนธันวาคมนะครับ รวมถึงการเตรียมตัวที่จะเจอ World Boss ทั้ง2 World Boss นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ อย่าลืมนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะ สำหรับคลิปนี้ iNot Game Guide ต้องจากลาไปแล้วนะครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
私に課せられた荷は重すぎます。